สวัสดีครับ พบกับช่องอีสานบ้านเฮา Channel มื้อนี้พามาเบิ่งเพิ่นดำนาครับ ตอนนี้ก็กำลังดกกล้าอยู่ ครับดกกล้าอยู่สามคน ข้าวกล้าก็งามงามครับ หลังจากดกกล้าเสร็จแล้ว บัดนี้ไปหาบเอากล้าครับบัดนี้ นี่ล่ะมัดกล้าเราที่ดกเสร็จเรียบร้อยมัดไว้
ซอยหาบเนี่ยผู้ใดว่างอ่ะ
แล้วก็เอามาใส่ไม้หาบครับ หาบกล้าไปดำนาครับ โอ้ ได้ใส่ข้างละหลายเติบอยู่ตั่วหนิ ข้างละสิบ สิบมัดพู้นตั่วหนิ ครับ บัดนี้ก็หาบกล้าไปดำนา
ไปไป
ฝากติดตามแหน่เด้อครับเด้อ เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยครับ ภาพบรรยากาศท้องทุ่งท้องนาเรา ตอนนี้ก็ถึงฤดูกาลดำนาแล้ว ครับ หลายหลายหม้องเพิ่นก็พากันเฮ็ดนา ไถนาหว่านดำ ย่างดีดีเด้อ ตกคันแทเด้อ มันเป็นหมื่นโลนั่นน่ะ ซี้ล่ะครับชีวิตชาวนาของเรา นี่ล่ะ หลังจากหาบกล้ามาแล้วบัดนี้เพิ่นก็เอาวางไว้แบบนี้แหละครับ เอาลอยตั้งไว้นำน้ำ ไว้เป็นหม้องเป็นหม้องไป ไว้ท่ามาดำ มันจั่งค่อยบ่ได้หยิบเอายาก เฮ็ดเป็นแถวเป็นแถวไว้ ครับ แต่กี้ไร่นาไร่บ่ใหญ่เดะครับ ไร่น้อยน้อย ดำคราวเดียวนี่ฮอดคันแท ได้นั่งพัก พอมาสมัยนี้เพิ่นมีรถเกรดมีรถไถเพิ่นก็ไถคันแทออกเบิด ไร่นาก็กว้างขึ้นบัดนี้ ดำนาบ่ฮอดคันแทจักเที่ย บ่ได้นั่งจักเที่ย ปวดแอวว่าซั้น จักแม่นลำบากหลายครับ นี่ครับ ข้าวที่ดำแล้วงามครับ เขียวอ่อนดีดี มื้อนี้สิพาไปสัมภาษณ์ผู้เพิ่นดำนาเด้อครับบัดนี้ มีอยู่สี่คน ดำนาอยู่รอบบ้านนี่ล่ะครับ นาน้าลี
นี่กันเราถึงมาทางซอย
เพิ่นมาดำนาช่วยกัน
ซอยกับลุงนนท์
ดำนาช่วยเลา ครับ ตอนบรรยากาศตอนเช้าเช้าครับ แดดบ่ร้อนปานใดดอก น้ำก็หลายเย็นดี พอดำดีดีนี่แหละครับ เป็นใดน้อ พู้นน่ะ โอ้ ซี้นะครับ ลูกอีสานบ้านเรา ชีวิตชาวนาของเราก็จั่งซี้ล่ะ
ไอ้ที่ไหนไหมเนาะ
ฮ้วย ก้ม หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน กว่าสิเฮ็ดนาได้แต่ละปี กว่าสิเอาข้าว ข้าวไปขายได้ ข้าวก็ราคาบ่ดี แต่ปานนั้นเราก็ยังพากันสู้อยู่ สู้ต่อไปครับ นี่นะครับ โอ้ น้ำจั่งซี้นี่เป็นตาเอาสวิงมาสอนปลาคือสิได้หลายอยู่ครับนี่ ปลาซิวน้อย ปลาเข็งน้อย หาสอนครับ เอาบัดนี้สัมภาษณ์เพิ่นมาดำนาครับ ผู้เพิ่นมาดำนา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ย โอ้ ดำไปทั้งหน้าไปทางคนอื่นดำไม่ไว้เสียง สวัสดีค่ะมาดำนาเด้อดำนาหนาลีลมดีดี ไอ้ยนกำลังสิมาอยู่ ฮะ มามันลมดีก็ดอกนี่น้ำนะ ของฉันพอสูงขึ้นมา เออ เรียก เรียกกล่าว อืม
สวัสดีจ้า มาดำนาด้วยจ้า นาซอยในเด้อ ปวดแอวหลาย <laughs> เออ
ไปจันลงมาแล้ว
ไปเอาไปจันเนี่ย
ไปจันเนี่ยวันนี้มาดำนานะครับมาซอยในเด้อ คนบ้านคู่ครับ คนนาโพมาซอยดำนามื้อนี้มือที่สามแล้ว
ไปครับบัดนี้พาไปชมบรรยากาศ นาที่เพิ่นดำผ่านไปแล้ว ข้าวก็กำลังเขียวครับ ไปเบิ่งบรรยากาศ อีสานบ้านเราครับ ทุ่งนา น้ำมันหลายครับ ไร่นาเพิ่นเลยได้ดำ หว่านบ่ได้ ฝนมันตกดู๋ ช่วงนั้น ช่วงนั้นฝนตกดู๋ครับ เลยได้ดำเอา นี่แหละครับ นาติดบ้าน โอ้ อิหยังนี่ บักหอยเชอรี่ตั่วหนิ นี่เพิ่นกำลังตงปลาอยู่ โอ้ ปลาหลาย ปลาซิวน้อย ปลาเข็งน้อย แล่นแตกซวดซวดอยู่ นาพ่อใหญ่สาเดะครับนี่ เพิ่นดำนาเสร็จแล้ว นี่ก็สร้างเพิ่น น้ำก็เต็มสร้างอยู่ เป็นตาเอาปลามาปล่อย อย่าลืมเด้อครับเด้อ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องอีสานบ้านเฮา Channel ให้แหน่เด้อ นี่แหละครับ เบิ่งท้องบรรยากาศครับ บรรยากาศดีดีครับ ท้องนา ทุ่งนาบ้านเรา มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน มื้อหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ